ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ ปรีชาญาณบ้า Crazy Wisdom ตำนานและคุณลักษณ์ทั้งแปดของคุรุปัทมสมภพ เขียนโดยท่านเชอเกียม ตรุงปะ ถอดความโดยพจนาจันทรสันติ ฉบับพิมพ์ครั้งที่หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยมูลนิธิโกมลคีมทอง บทที่สาม ความไร้เดียงสาแต่ปางบรรพ์ การค้นพบหนทางและท่าทีอันเหมาะสมต่อหนทางนั้น ย่อมส่งผลเป็นหลักธรรมบางประการ หนทางนั้นย่อมเอื้อให้สามารถติดต่อเชื่อมโยงเข้ากับสภาวะอันบริสุทธิ์ไร้เดียงสาแต่ปางบรรพ์ เราไปเน้นตรงความเจ็บปวดสับสน จนกระทั่งหลงลืมความไร้เดียงสาอันเป็นรากฐานไป ตามปกติแล้วเรามักเข้าหาธรรมะโดยมุ่งหวังประสบการณ์บางอย่าง ซึ่งจะช่วยให้เราค้นพบวุฒิภาวะของผู้ใหญ่ แทนที่จะกลับไปสู่ความไร้เดียงสาอย่างเด็กๆ เราถูกลวงให้หลงอยู่กับการค้นหาหนทางที่จะเติบใหญ่เต็มตัว เป็นคนน่าเคารพนับถือดังที่เป็นกันอยู่ หรือตามมติที่เห็นพ้องต้องกัน นี่ดูจะสอดคล้องกับแนวคิดเรื่องการตรัสรู้ที่เรามี ผู้รู้แจ้งน่าจะเป็นคนประเภทชายชราผู้รอบรู้ ไม่ใช่เหมือนศาสตราจารย์แก่ๆ แต่เหมือนกับบิดาชรา ผู้อาจมอบคำแนะนำอันเหมาะสมที่จะใช้จัดการกับปัญหาทุกประการในชีวิต หรือเหมือนคุณยายที่รู้วิธีปรุงยาและการบำบัดรักษาโรคทั้งมวล นี่เป็นจินตนาการหลักเกี่ยวกับผู้บรรลุธรรมในวัฒนธรรมของเรา พวกเขาน่าจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เปรื่องปราดรอบรู้ มากล้นด้วยวัยวุฒิและคุณวุฒิ และมั่นคงอย่างยิ่ง ทว่าตันตระกลับมองการตรัสรู้ต่างออกไป นั่นคือความอ่อนเยาว์และบริสุทธิ์ไร้เดียงสา เราอาจแลเห็นรูปรอยนี้ในประวัติชีวิตขององค์ปัทมสมภพ ซึ่งสภาวะการตื่นรู้ของดวงจิตมิได้แสดงออกผ่านความเติบใหญ่แก่เฒ่า ทว่าผ่านความเยาว์วัยอิสระ ความเยาว์วัยและอิสระในที่นี้สัมพันธ์อยู่กับการอุบัติขึ้นของดวงจิตอันตื่นรู้ ดวงจิตอันตื่นรู้นั้นมีลักษณะการของยามเช้าของอรุณรุ่ง ซึ่งสดใหม่และอ่อนเยาว์ พราวระยับ ตื่นขึ้นอย่างหมดจด นี่คืออาการแห่งการถือกำเนิดขององค์ปัทมสมภพ เมื่อได้เชื่อมโยงตนเข้ากับหนทางและท่าทีอันเหมาะสมต่อหนทางแล้ว ฉับพลันนั้นเราจะค้นพบว่ามีบางสิ่งอันงดงามยิ่ง หนทางนั้นเต็มไปด้วยความสดชื่น ซึ่งตัดกันอย่างชัดเจนกับความซ้ำซากจำเจของโปรแกรมการปฏิบัติสายต่างๆ เต็มไปด้วยการค้นพบสิ่งใหม่ๆ การค้นพบใหม่ๆนี้ก็คือการถือกำเนิดขึ้นขององค์ปัทมสมภพ ปัทมสมภพถือกำเนิดในดอกบัวกลางทะเลสาบในอุทยานนคร ท่านมีรูปกายดุจเด็กทารกแปดชันษา มีความผุดผาดอ่อนเยาว์ มากด้วยความใฝ่รู้ บริสุทธิ์ไร้ราคี และด้วยเหตุที่ท่านไม่ได้แปดเปื้อนด้วยสิ่งใด ท่านจึงไม่หวั่นเกรงที่จะสัมผัสกับทุกสิ่ง แวดล้อมด้วยเหล่าเทพทากินี ถวายเครื่องบูชาและบรรเลงดนตรีทิพย์ เต็มไปด้วยฝูงสัตว์ป่าพากันมาคารวะอยู่ตรงริมฝั่งทะเลสาบอันบริสุทธิ์ อันมีนามว่าทานโกฏ แห่งแว่นแคว้นอุทยาน อันเป็นดินแดนแถบเทือกเขาหิมาลัย ในเขตอัฟกานิสถาน ซึ่งมีภูมิทัศน์ดุจดังดินแดนกัสมีระ ซึ่งมีสายลมภูเขาสดชื่น และแวดล้อมด้วยยอดเขาซึ่งปกคลุมด้วยหิมะ เต็มไปด้วยความรู้สึกอันสดชื่น และขณะเดียวกันก็มากไปด้วยความรู้สึกอันเปลี่ยวร้าง สำหรับทารกซึ่งถือกำเนิดขึ้นในสถานที่อันเปลี่ยวร้าง ในดอกบัวกลางทะเลสาบเยี่ยงนี้ ออกจะอยู่นอกเหนือจิตใจสามัญจนเกินกว่าที่จะรับรู้ได้ หนึ่งคือทารกย่อมไม่อาจเกิดขึ้นจากดอกบัว สองคือในใจกลางป่าเขาเช่นนี้คงไม่เอื้อให้เกิดเด็กทารกอันแข็งแรงงดงามเยี่ยงนี้ได้ การถือกำเนิดเยี่ยงนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้ ทว่าสิ่งที่ไม่น่าเป็นไปได้กลับบังเกิดขึ้น เป็นสิ่งที่อยู่เหนือจินตนาการของเรา ที่จริงแล้วสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ได้บังเกิดขึ้นก่อนที่จะเกิดจินตนาการด้วยซ้ำ ดังนั้นเราจึงอาจเรียกเสียใหม่ให้เหมาะสมว่า สิ่งที่ไม่อาจจินตนาการ หรือไกลเกินแลเห็น หรือสุดแสนไกล ปัทมสมภพถือกำเนิดขึ้นใจกลางดอกบัวในทะเลสาบนี้ เป็นราชนิกุลน้อยผู้น่ารัก ทว่าฉลาดปราดเปรื่องอย่างเหลือเชื่อ ดวงเนตรอันเจิดจรัสจะจ้องมองคุณ ไม่หวาดหวั่นที่จะสัมผัสสิ่งใด บางครั้งอาจจะดูน่าเคอะเขินเสียด้วยซ้ำที่ได้ไปอยู่ใกล้ๆทารกวัยแปดขวบ ผู้มีสิริงดงามยิ่งนี้ สภาวะอันตื่นรู้ของดวงจิตก็อาจเป็นเช่นเด็กทารก ดุจเดียวกับผู้ใหญ่ ดังอาการที่เราคิดว่าผู้ใหญ่เป็นเช่นนั้น ชีวิตอาจเฆี่ยนตีเรา กระทำให้เรางุนงง แต่ก็มีบางคนที่สามารถข้ามกระแสธารเชี่ยวกรากของชีวิตไปได้ และพบคำตอบ มีบางคนที่ลงมือปฏิบัติอย่างหนักหน่วงยิ่ง และในที่สุดก็พบสันติสุขในดวงจิต นี่คือแนวคิดตามปกติของเรา ทว่านี่ไม่อาจใช้การได้กับปัทมสมภพ ท่านไม่เดียงสาต่อโลก ชีวิตยังไม่ได้บดขยี้ท่าน ท่านเพิ่งจะอุบัติขึ้นมาจากดอกบัวใจกลางทะเลสาบในอัฟกานิสถาน นี่เป็นเรื่องที่น่าตื่นตะลึงอย่างยิ่ง เราอาจตรัสรู้และก็อาจเป็นดุจทารก นี่เป็นไปตามครรลองของธรรมชาติดังที่มันเป็น ถ้าหากเราได้ตื่นรู้ในธรรม เราจะเป็นเพียงเด็กทารก ในขั้นตอนแรกของประสบการณ์ เราจะเป็นเพียงเด็กทารก เราจะไร้เดียงสา เพราะเราได้หวนกลับไปสู่สภาวะการดำรงอยู่แต่แรกเริ่ม ปัทมสมภพได้รับเชิญไปสู่ราชสำนักของราชาอินทรภูติ พวกคนสวนในวังได้รับบัญชาให้ไปเก็บดอกไม้ป่าและดอกบัวในบริเวณรอบๆทะเลสาบแห่งนั้น คนสวนคนหนึ่งประหลาดใจและปลาบปลื้มยิ่งที่พบดอกบัวใหญ่ซึ่งมีทารกนั่งอยู่ในนั้น เขาไม่กล้าจับต้องตัวทารกผู้นั้นด้วยหวั่นเกรงในพลังอำนาจอันลี้ลับ จึงถวายรายงานให้พระราชาทราบ และได้รับบัญชาให้นำเด็กผู้นั้นกลับมาพร้อมกับดอกบัว ปัทมสมภพได้รับการอภิเษกให้เป็นรัชทายาทแห่งอุทยานนคร โดยมีนามว่าปัทมราชหรือเปมะเกียวโป ในภาษาทิเบต เป็นไปได้ที่เราจะค้นพบความไร้เดียงสาและความงดงามของทารก รวมถึงความสูงส่งในตัวเรา เมื่อได้ค้นพบความวิปลาสสับสนทั้งมวลแล้ว เราจะเริ่มตระหนักได้ว่ามันปราศจากพิษภัยหรือไม่ก็ไม่อาจช่วยเหลือได้ ครั้นแล้วเราจะค่อยๆค้นพบถึงคุณลักษณ์ของความไร้เดียงสาแบบเด็กๆในตัวเรา แน่นอนว่านี่ย่อมแตกต่างจากภาพลักษณ์ของเจ้าตัวซุกซน ทั้งไม่ได้หมายความว่าเราได้ถูกลดทอนลงให้กลายเป็นเด็ก หากหมายถึงเราได้ค้นพบคุณลักษณ์แห่งความเป็นเด็กในตัวเรา เรากลับสดชื่น กระหายใคร่รู้ เต็มไปด้วยชีวิตชีวา เราจะอยากรู้เกี่ยวกับโลกและชีวิตมากยิ่งขึ้น ความคิดอันแข็งกระด้างตายตัวของเราจะหลุดล่อนไป เราจะเริ่มประจักษ์ในตนเองเหมือนกับการเกิดใหม่อีกครั้ง เราได้ค้นพบความไร้เดียงสา ความเยาว์วัยอันอมตะ ซึ่งเป็นสภาวะอันมีมาแต่ปางบรรพ์ การผ่านพ้นขั้นแรกจะมอบคุณลักษณ์ของความเป็นเด็กให้แก่เรา ทว่าเรายังจะคงละล้าละลังที่จะเข้าสัมพันธ์กับชีวิต แม้จะไม่หวาดหวั่นพรั่นพรึงก็ตาม เราอยากจะเอื้อมมือออกไปเริ่มทำการสำรวจสิ่งไม่รู้เป็นครั้งแรก ประสบการณ์แห่งทวิภาวะ อันเป็นสิ่งที่เราคิดว่าเรารู้ บรรดาความคิดอันแข็งตัวของเรา และความลวงทั้งมวลได้หลุดลอกออกไป บัดนี้เป็นครั้งแรกที่เราตระหนักได้ถึงคุณลักษณ์อันแท้จริงของหนทาง เราได้ยุติการทนุถนอมอัตตาตนเอง หรืออย่างน้อยที่สุดก็ตระหนักได้ถึงมัน ยิ่งเราตระหนักได้ถึงอัตตาและความวิปลาสของมัน เราก็ยิ่งเข้าใกล้สภาวะจิตแบบเด็กทารก ซึ่งไม่รู้ว่าจะจัดการอย่างไรต่อไปกับชีวิต ผู้คนมักจะถามว่า สมมุติว่าผมลงมือปฏิบัติสมาธิ หลังจากนั้นผมจะเป็นอย่างไรต่อไป ถ้าผมเกิดบรรลุถึงความสงบสุขในดวงจิต ผมจะจัดการอย่างไรกับศัตรูและเจ้านาย เรามักจะถามคำถามเด็กๆพวกนี้ ถ้าเกิดอย่างนั้นอย่างนี้ เมื่อเรารุดหน้าไปบนหนทางธรรม เมื่อนั้นจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป นี่เป็นคำถามแบบเด็กๆ เราจะค้นพบสัมผัสรับรู้อันสดใหม่ เป็นการค้นพบใหม่ถึงสิ่งต่างๆ ดังที่มันเป็น ดังนั้นปัทมสมภพจึงไปอยู่ในพระราชฐาน ได้รับการทนุถนอมบำรุงบำเรอ ครั้นเมื่อเจริญวัยขึ้นท่านก็ถูกให้วิวา แต่ด้วยเหตุที่เต็มไปด้วยความไร้เดียงสา ท่านจึงออกจะเกรงเกรง แต่ที่สุดก็ตัดสินใจคล้อยตาม ยุพราชน้อยได้เติบใหญ่ขึ้นแล้ว ท่านได้สำรวจล่วงลึกลงไปในเพศรสและการวิวา ได้เข้าสัมผัสกับภรรยาของตน ท่านได้ค่อยๆตระหนักว่าโลกรอบกายไม่ได้ละเอียดอ่อนอีกต่อไป ไม่ได้บอบบางเช่นกลีบบัว โลกเต็มไปด้วยความตื่นเต้นเร้าใจ เต็มไปด้วยบทบาทลีลามากมาย เหมือนกับว่านี่เป็นครั้งแรกที่ท่านได้รับของเล่นเป็นชิ้นเป็นอัน ซึ่งอาจเตะตีให้กลิ้งไปมา ถอดสกรูแยกชิ้นส่วนออกแล้วใส่กลับเข้าไปใหม่ นี่เป็นเรื่องราวอันน่าประทับใจของการเดินทางไกลออกไปภายนอก โดยเริ่มจากความไร้เดียงสาพื้นฐานในระดับธรรมกาย อันเป็นหน่ออ่อนของธรรมชาติแห่งพุทธะ เราต้องก้าวออกไปภายนอกเพื่อเข้าสัมพันธ์กับบทบาทลีลาของโลก ดังที่มันเป็นในระดับของสัมโภคกายและนิรมานกาย ปัทมสมภพในฐานะที่เป็นเด็กทารก เป็นตัวแทนของสภาวะอันอ่อนเยาว์ไร้เดียงสาอย่างสมบูรณ์ ซึ่งปราศจากทวิภาวะ ไม่มีนี้หรือนั้น สภาวะนี้แผ่ครอบคลุมหมดจด ทั้งยังมีความรู้สึกอันใหม่สด และด้วยเหตุที่สภาวะนี้สมบูรณ์หมดจด มันจึงเป็นที่สุด หามีจุดอ้างอิงใดๆอยู่ไม่ จึงไม่มีสิ่งใดมาแปดเปื้อนความคิดของเราได้ นี่จึงอาจนับเป็นอันติมภาวะได้ประการหนึ่ง เริ่มจากจุดนั้น ปัทมสมภพได้วิวา ได้เริงเล่นอยู่ในลีลาของโลก ถึงขั้นได้ทดลองกับความก้าวร้าวของตน ได้ค้นพบว่าตนอาจใช้พละกำลังขว้างปาสิ่งของต่างๆ ให้แตกหักได้ และได้ลงมือกระทำอย่างสุดขั้ว โดยรู้ว่าตนมีศักยภาพแห่งปรีชาญาณบ้าอยู่ภายใน ท่านขึ้นไปเริงรำอยู่บนหลังคาพระราชวัง มือถือวัชรคทากับตรีศูล ทิ้งวัชระกับตรีศูลนั้นลงมาตกใส่แม่ลูกคู่หนึ่งที่เดินมาเบื้องล่างถึงแก่ความตาย เผอิญแม่ลูกคู่นี้เป็นภรรยากับบุตรของเสนาบดี วัชระนั้นตกใส่ศีรษะของเด็ก ส่วนตรีศูลปักตรงหทัยของผู้เป็นแม่ ดูเป็นการเล่นสนุกอย่างยิ่ง ข้าพเจ้าเกรงว่านี่คงจะไม่ใช่เรื่องที่น่าประทับใจนัก เหตุการณ์ครั้งนี้ส่งผลร้ายแรง เหล่าเสนามาตย์ต่างก็ร่วมกันกดดันองค์ราชา โดยทูลขอให้เนรเทศปัทมสมภพออกไปจากราชอาณาจักร ความผิดของปัทมสมภพเกิดขึ้นจากความซุกซนในการเข้าสำรวจเรียนรู้สิ่งต่างๆ ซึ่งยังอยู่ในระดับของสัมโภคกาย ในขอบข่ายของการสัมผัสรับรู้รายละเอียดของสิ่งต่างๆ รวมถึงการสำรวจตรวจค้นความเกิดและความตายเช่นกัน ดังนั้น ราชาอินทรภูติจึงจำใจเนรเทศปัทมสมภพไป ด้วยความโศกาอาดูรอย่างยิ่ง ทว่าลีลาของโลกแห่งปรากฏการณ์จำต้องดำเนินไปตามทำนองคลองธรรม โลกแห่งปรากฏการณ์นี้ตั้งอยู่บนพื้นฐานแห่งทำนองคลองธรรม ลีลาของปรากฏการณ์ต้องดำเนินไปตามหลักแห่งเหตุและปัจจัย ซึ่งดำรงอยู่ในภายในนั้น นี่ไม่ได้หมายความว่าปัทมสมภพยังตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม หากแต่ท่านได้ทำการสำรวจดูท่วงทำนองแห่งกรรม กรรมซึ่งผสานปรุงแต่งอยู่กับโลกภายนอกอันสับสน คือความวิปลาสสับสนของโลกเยี่ยงนั่นเองที่หล่อหลอมท่านให้กลายมาเป็นคุรุ มิใช่การประกาศตนเองว่าฉันคือครู หรือฉันคือผู้ปลดปล่อยช่วยเหลือโลก ท่านหาได้กล่าวอ้างดังนั้นไม่ ทว่าโลกได้ปั้นแต่งหล่อหลอมท่านขึ้นมา เป็นครูหรือผู้ปลดเปลื้องโลก และหนึ่งในปัจจัยทางโลกซึ่งช่วยหนุนส่งให้กระบวนการหล่อหลอมนี้เกิดขึ้นได้ ก็คือผลจากการกระทำอันรุนแรงของท่าน ซึ่งทำให้ต้องถูกเนรเทศออกจากอาณาจักรของราชาอินทรภูตินั่นเอง ทำให้ท่านต้องไปอยู่ยังป่าช้าแห่งศิลวสาละ ป่ายะเยือก ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นดินแดนแถบพุทธคยาทางใต้ของอินเดีย ความเป็นเด็กทารกและความช่างสำรวจตรวจค้น ซึ่งเริ่มบ่มเพาะขึ้นภายในขณะที่เรากระทำการร่วมกับหนทางธรรมนั้น หมายถึงการกระทำการร่วมกับภยันตรายและความสุขทุกชนิด ความเป็นเด็กนั้นจะมุ่งออกสู่โลกภายนอกด้วยตระหนักว่าสภาวะอันรู้แจ้งของดวงจิต ซึ่งบังเกิดขึ้นอย่างฉับพลันนั้นหาใช่จุดสุดท้ายไม่ หากเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทาง การรู้แจ้งอย่างฉับพลันอุบัติขึ้น และแล้วเราก็กลับกลายเป็นเด็กทารก หลังจากนั้นเราจึงสำรวจดูว่าจะกระทำการและเริงรำร่วมกับปรากฏการณ์อย่างไร ขณะเดียวกันก็จะต้องเข้าสัมพันธ์กับผู้คนอันวิปลาสสับสนด้วย การกระทำการร่วมกับผู้คนอันสับสนเหล่านี้ย่อมน้อมนำเราไปสู่แบบแผนของหลักธรรมคำสอนบางอย่าง ซึ่งคนผู้สับสนเรียกร้องต้องการ รวมถึงสภาพการซึ่งเอื้อให้สื่อสารสัมพันธ์กับเขาได้ด้วย ศิษย์ถามท่านอาจารย์ตรุงปะว่า ท่านพอจะพูดหน่อยหนึ่งได้ไหมเกี่ยวกับหลักการธรรมกายกับแนวคิดเรื่องบูรณภาพ และขออีกนิดเรื่องสัมโภคกายและนิรมานกาย ท่านตรุงปะตอบว่า ดูเหมือนว่าหลักการธรรมกายนั้นจะครอบครองทุกสิ่ง ทุกความสุดโต่งไว้ ไม่ว่าจะมีความสุดโต่งอยู่ณที่นั้นหรือไม่ก็ตาม นั่นก็ไม่ใช่ปัญหา มันคือบูรณภาพซึ่งเต็มไปด้วยพื้นที่ว่างให้เคลื่อนไหวไปมา ส่วนหลักการสัมโภคกายนั้นคือพลัง ซึ่งเชื่อมโยงอยู่กับบูรณภาพนั้น ซึ่งจะช่วยตอกย้ำถึงบูรณภาพ บูรณภาพของธรรมกายเป็นเหมือนมหาสมุทร ส่วนสัมโภคกายเป็นเหมือนคลื่นในมหาสมุทรนั้น ซึ่งยืนยันว่ามหาสมุทรดำรงอยู่ และนิรมานกายเป็นดั่งนาวาที่ล่องลอยในมหาสมุทร ซึ่งช่วยกระชับสิ่งต่างๆให้เป็นจริงและใช้การได้ คุณอาจแล่นเรือข้ามมหาสมุทร ศิษย์ถามว่าสิ่งนี้จะเกี่ยวข้องกับความสับสนอย่างไร ท่านตรุงปะตอบว่าความสับสนเป็นคู่ของมัน ถ้าหากมีตัวความเข้าใจอยู่ ความเข้าใจนั้นย่อมมีขอบเขตอันจำกัดของความเข้าใจอยู่ด้วย ดังนั้นความสับสนสงสัยจึงมีอยู่โดยอัตโนมัติจนกว่าจะบรรลุถึงอันติมภาวะ ซึ่งความเข้าใจไม่ต้องการความสับสนเป็นตัวช่วยพยุงอีกต่อไป ด้วยเหตุที่สภาพการทั้งหมดได้กลับกลายเป็นสภาวะของความเข้าอกเข้าใจอย่างสิ้นเชิง ศิษย์ถามต่อว่า สิ่งนี้จะมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้อย่างไร ท่านตรุงปะตอบ ในชีวิตประจำวันก็เช่นเดียวกัน เมื่อได้กระทำการร่วมกับปุรณภาพ ก็ย่อมมีพื้นที่ว่างพอที่จะกระทำการร่วมกับชีวิต ทั้งยังมีพลังและความเจนจัดรวมอยู่ด้วย กล่าวคือเราไม่ได้ถูกจำกัดอยู่ด้วยสิ่งหนึ่งสิ่งใด ความสับสนงุนงงในชีวิตของเราส่วนใหญ่ เกิดจากความรู้สึกที่ว่าเราไม่มีหนทางที่จะปรับเปลี่ยนสภาพการของชีวิต ทว่าหลักการทั้งสามแห่งธรรมกาย สัมโภคกาย และนิรมานกายได้มอบความเป็นไปได้อันใหญ่หลวง ที่จะจัดการกับสิ่งต่างๆตามสภาพ เต็มไปด้วยทรัพยากรอันไม่จำกัด ซึ่งเราอาจนำมาใช้ได้ ศิษย์ถามว่า ความสัมพันธ์ระหว่างองค์ปัทมสมภพกับราชาอินทรภูติเป็นเยี่ยงไร มันเกี่ยวข้องอย่างไรกับพัฒนาการของท่านจากความไร้เดียงสา ท่านตรุงปะตอบ ราชาอินทรภูติคือผู้สดับธรรมคนแรกของท่าน อันเป็นตัวแทนของสังสาร การที่ราชาอินทรภูตินำท่านเข้าไปเลี้ยงในวัง นับเป็นจุดเริ่มแรกของการเรียนรู้ที่จะกระทำการร่วมกับศิษย์ กับผู้คนอันสับสนวิปลาส อินทรภูติเป็นภาพอันแจ่มชัดของความเป็นพ่อ อันหมายแสดงถึงดวงจิตอันสับสน ศิษย์ถามว่า แม่ลูกที่เสียชีวิตคู่นั้นเป็นใคร ท่านตรุงปะตอบ มีการตีความกันไปต่างๆนานา ทั้งในคัมภีร์และในอรรถกถาซึ่งกล่าวถึงชีวิตขององค์ปัทมสมภพ ด้วยเหตุที่วัชระเป็นตัวแทนของอุบาย เด็กที่ตายด้วยวัชระจึงหมายแสดงถึงด้านตรงข้ามของอุบาย อันได้แก่โทสะ ส่วนตรีศูลนั้นหมายถึงปัญญา ดังนั้นมารดาที่ถูกตรีศูลปักตรึงหัวใจจึงหมายถึงอวิชชา ทั้งยังมีการตีความโดยอธิบายถึงกรรมในอดีตชาติว่าเด็กเป็นอย่างนี้อย่างนั้น และได้ประกอบอกุศลกรรมเยี่ยงนี้เยี่ยงนั้น เช่นเดียวกับผู้เป็นมารดา แต่ข้าพเจ้าคิดว่าเราคงไม่จำเป็นต้องรู้ละเอียดขนาดนั้น เพราะมันดูจะซับซ้อนเกินไป โดยเหตุที่เรื่องราวชีวิตของปัทมสมภพตรงจุดนี้ดำเนินไปในมิติที่แตกต่างโดยสิ้นเชิง นั่นก็คือเป็นมิติภายในจิตใจ และมันได้กลายมาเป็นเรื่องของความเป็นจริงและการปฏิบัติก็เมื่อท่านได้มายังทิเบต และเริ่มสัมพันธ์กับชาวทิเบต ก่อนหน้านี้ล้วนดำรงอยู่ในมิติของจิตใจล้วนๆ ศิษย์ถามว่า จะมีการอุปมาอุปไมยระหว่างความตายของสองแม่ลูกกับดาบของมัจจุสีที่บั่นอวิชชาหรือไม่ หรือเรื่องที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเรื่องสุญญตา แล้วมีพระสงฆ์สาวกบางรูปเกิดหัวใจวายขึ้นมา ท่านตรุงปะตอบ ข้าพเจ้าไม่คิดเช่นนั้น ดาบของมัญชุศรีโพธิสัตว์เป็นเรื่องของการจัดการกับการปฏิบัติธรรมบนหนทาง ทว่าเรื่องราวของปัทมสมภพเป็นการเข้าสัมพันธ์กับจุดมุ่งหมาย เมื่อใดที่คุณได้เข้าถึงสภาวะการรู้แจ้งอย่างฉับพลันแล้ว คุณจะจัดการกับตัวเองอย่างไรต่อไปหลังจากนั้น เรื่องราวของพระมัญชุศรีกับเรื่องปรัชญาปรมิตาหฤทัยสูตร และเรื่องอื่นๆ เกี่ยวกับการแสดงพระสูตรอื่นๆ ทั้งในนิกายหินยานและมหายาน ล้วนเป็นไปเพื่อเหล่าผู้แสวงหาในมรรคาธรรม ทว่าสิ่งที่เรากำลังพูดกันอยู่นี้เป็นเรื่องของฉัตร เป็นเรื่องของการร่วงลงมาจากยอด เมื่อได้เข้าถึงการตรัสรู้แล้ว เราจะเข้าสัมพันธ์กับสิ่งอื่นๆอย่างไร เรื่องราวชีวิตขององค์ปัทมสมภพคือคู่มือพุทธวงศ์ ซึ่งเราทุกคนล้วนเป็นหนึ่งในนั้น ศิษย์ถามว่า ท่านจะมีเจตนาเป็นแรงผลักดันหรือไม่ ท่านตรุงปะตอบ ในธรรมกายสภาวะเป็นการยากยิ่งที่จะระบุลงไปว่าไหนคือเจตนาไหนไม่ใช่ หามีสิ่งใดอยู่ไม่ ศิษย์ถามว่า ผมอยากจะรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับอุปมาอุปไมย เรื่องการกินออกมาจากข้างในและการลอกออกเป็นชั้นๆจากภายนอก ถ้าเข้าใจไม่ผิดการลอกออกทีละชั้นคือโพธิสัตวมรรค ในขณะที่ตันตระมรรคจะกินออกมาจากภายใน ทว่าผมก็ยังไม่เข้าใจการเปรียบเทียบนี้อยู่ดี ท่านตรุงปะตอบว่า ประเด็นหลักก็คือตันตระเป็นเหมือนโรคติดต่อ มันกอบด้วยธาตุมูลซึ่งทรงพลังอย่างยิ่ง ซึ่งก็คือธรรมชาติแห่งพุทธะ ซึ่งกินออกมาจากข้างใน ยิ่งกว่าการสลัดคราบทิ้งไปจากภายนอก ในเรื่องราวชีวิตขององค์ปัทมสมภพ เรากำลังพูดถึงจุดมุ่งหมายว่าเป็นหนทาง มิใช่หนทางในฐานะมรรค นี่เป็นมุมมองที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง นี่มิใช่ทัศนะของสัตว์โลกที่พยายามจะบรรลุธรรม ทว่าเป็นทัศนะของผู้บรรลุธรรมที่พยายามจะเข้าสัมพันธ์กับสัตว์โลก นี่จึงเป็นเหตุที่ทำให้ตันตระเป็นแนวทางที่กินออกมาจากภายในสู่ภายนอก ความสัมพันธ์ที่มีปัญหาของปัทมสมภพกับบิดาคือราชาอินทรภูติ กับการสังหารสองแม่ลูก ล้วนเกี่ยวพันกับเหล่าสัตว์โลก เรากำลังเล่าเรื่องออกมาจากภายในยิ่งกว่าจะเป็นการชมหนังม้วนใหม่ของใครบางคนที่ถ่ายทำจากภายนอก ศิษย์ถามว่าการกินออกมาสู่ภายนอกเกิดขึ้นได้อย่างไร ท่านตรุงปะตอบ โดยการเข้าสัมพันธ์กับทุกสภาวะการอย่างเจนจัด มีสภาพการต่างๆอุบัติขึ้นมาเพื่อคุณ และคุณก็เพียงแต่กระโจนออกไปร่วมด้วย มันเป็นเหมือนดังภาพจิ๊กซอว์ที่ดำรงอยู่และต่อเติมตัวมันเอง ศิษย์ถาม คือธรรมกายสภาวะนี้ใช่หรือไม่ที่หลอมละลายความคาดหวังและความกลัวลง ท่านตรุงปะตอบ ถูกแล้ว นั่นเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้น ความคาดหวังและความกลัวจะแผ่ปกคลุมอยู่ เช่นสภาพการที่คอยหลอกหลอน ธรรมกายจะจัดการกับอาการอันหลอกหลอนนั้น ศิษย์ถามว่าท่านกำลังจะบอกว่าเรื่องราวขององค์ปัทมสมภพนับตั้งแต่ถือกำเนิดขึ้นในดอกบัว ไปจนถึงการทำลายความคาดหวังทั้งมวลของศิษย์ลง และท้ายที่สุดได้สำแดงออกในฐานะที่เป็นดอเจโทรโลนั้น คือการเคลื่อนอย่างช้าออกจากธรรมกายมาสู่นิรมานกาย ท่านตรุงปะตอบว่าใช่ นั่นคือสิ่งที่ข้าพเจ้าพยายามจะบอก ท่านได้ผุดออกจากธรรมกายเข้าสู่ขอบนอกของสัมโภคกาย สัมโภคกายคือหลักการของพลังหรือการเริงรำ ขณะที่ธรรมกายคือภูมิหลังทั้งหมด ศิษย์ถามต่อว่า จำเป็นหรือไม่ที่ความหวังและความกลัวจะต้องสลายจางคลายไปก่อนที่ ท่านตรุงปะตอบทันทีว่าก่อนที่การเริงรำจะเริ่มต้นขึ้น แน่นอนเป็นเช่นนั้น ศิษย์ถามว่าพลังของสัมโภคกายเป็นพลังซึ่งมีโลภะและโทสะผสานอยู่ด้วยหรือไม่ ท่านตรุงปะตอบว่าดูเหมือนจะไม่ มันเป็นแง่มุมด้านบวกซึ่งหลงเหลืออยู่จากกระบวนการถอดหน้ากาก กล่าวคือเมื่อคุณว่างไร้จากโทสะและภาวะอันว่างไร้นั้นก็ได้กลับกลายเป็นพลัง ศิษย์ถามว่าดังนั้นเมื่อกิเลสทั้งมวลได้แปรเปลี่ยนเป็นปัญญา ท่านตรุงปะ ตอบว่ามันเป็นยิ่งกว่าความแปรเปลี่ยนกลับกลาย ข้าพเจ้าไม่ทราบว่าจะใช้ถ้อยคำเยี่ยงไรดี เมื่อกิเลสทั้งมวลได้ถูกเข้าสัมพันธ์ด้วยจนกระทั่งว่าบทบาทหน้าที่ของมันไร้ความหมายสิ้น และอาการอันสิ้นไร้นั้นเองได้กลับกลายเป็นคุณ สัมโภคกายนั้นเป็นพลังอีกชนิดหนึ่ง ศิษย์กล่าวว่าเรื่องราวทั้งหมดดูเหมือนจะเป็นตลกจักรวาลอย่างร้ายกาจ นี่ท่านพูดมาก็คือ เราจะต้องเริ่มต้น ทว่าเราไม่อาจเริ่มต้นได้จนกว่าจะได้เริ่มต้นแล้ว ตรุงปะบอกว่าถูกต้อง คุณจะต้องถูกผลักไสเข้าไป นั่นคือความสัมพันธ์ระหว่างครูกับศิษย์ จะต้องมีใครบางคนคอยกดดันผลักไส ซึ่งดูออกจะดิบเถื่อนมากในตอนต้นๆ ศิษย์ถามว่าและท่านก็ทำเช่นนั้นด้วยหรือ ท่านตรุงปะตอบ ข้าพเจ้าคิดเช่นนั้น กลับมาติดตามรับฟัง Crazy Wisdom ปรีชาญาณบ้าของท่านเชอเกียมตรุงปะ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า หากท่านชอบคลิปนี้สามารถเป็นกำลังใจให้ชีได้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์ หรือดูโฆษณา หรือสมัคร YouTube Premium หรือกดปุ่มขอบคุณ Super Thanks หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อโอนเข้าบัญชี ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนและการติดตามรับชมรับฟัง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ